ถ้าไม่มีทหารเรือนายนี้ก็อาจจะไม่มีโคบี้วีรบุรุษแห่งกองทัพเรือ นาวาโทริปเปอร์ผู้บัญชาการฐานทัพเรือที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ประจำเมืองเชลทาวน์ในทะเลอีสต์บลูริปเปอร์นั้นเป็นทหารเรือผู้ยึดถือในความยุติธรรมอย่างแท้จริง แต่เขาและลูกน้องทหารเรือคนอื่นๆต้องตกอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของกัปตันมอร์แกนจอมเผด็จการโหดเหี้ยมเลวบัดซบที่ชอบรีดภาษีและรังแกชาวบ้าน และที่หนักสุดคือแม่งสั่งให้ไปสังหารเด็กน้อย แต่แล้วโจรสลัดลูฟี่กับโคบี้ได้มาที่เมืองเชลทาวน์และได้ร่วมมือกับนักล่าโจรสลัดโซโลเข้าต่อสู้และโค่นล้มมอร์แกนลงได้ทำให้พวกทหารเรือและชาวเมืองต่างพากันดีใจที่หลุดพ้นจากอำนาจปกครองกดขี่ด้วยความกลัวอันชั่วร้ายมานานพวกของลูฟี่กำลังนั่งกินอาหารและพูดถึงเรื่องที่โคบี้อยากเป็นทหารเรือโดยโซโลก็เตือนว่าถ้ากองทัพเรือรู้ว่าโคบี้เคยอยู่บนเรือโจรสลัดมาก่อนคงเข้ากองทัพไม่ได้แน่นอนจู่ๆพวกทหารเรือก็ได้มาที่ร้านและริปเปอร์ผู้มีอำนาจเบอร์สองรองจากมอร์แกนก็ได้เข้ามาถามลูฟี่ว่าเป็นโจรสลัดหรือเปล่าลูฟี่แม่งก็ตอบหน้าตาเฉยว่าใช่แม้ว่าจะเป็นผู้มีพระคุณแต่พวกของลูฟี่นั้นยังไงก็คือโจรสลัดริปเปอร์จึงขอร้องให้ออกไปจากเมืองนี้ทันทีโดยที่เขาจะไม่รายงานศูนย์ใหญ่เพื่อเป็นการตอบแทนพอชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็พากันก่นด่าสาปแช่งพวกทหารเรือยกใหญ่ลูฟี่กับโซโลที่เข้าใจอะไรได้ดีก็เดินออกไปพร้อมกับทิ้งโคบี้เอาไว้ริปเปอร์แกจึงหันมาถามโคบี้ว่าเป็นพวกเดียวกับโจรสลัดหรือเปล่าโคบี้ก็ตอบอ้อมแอมอ้อมแอมว่าไม่ใช่ลูฟี่เลยแกล้งยั่วโมโหโคบี้จนเขาถูกโคบี้ต่อยหน้าและทั้งคู่ก็ได้วางมวยกันเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าไม่ใช่พวกเดียวกันแน่นอนริปเปอร์จึงเข้ามาห้ามและไล่ลูฟี่กับโซโลให้ออกไปเดี๋ยวนี้แม้จะรู้ว่าถูกหลอกแต่ริปเปอร์ก็เต็มใจให้หลอกและเล่นไปตามน้ำโดยบอกว่าเชื่อแล้วว่าโคบี้ไม่ใช่พวกโจรสลัดหลังจากนั้นโคบี้ก็ขอสมัครเข้ากองทัพเรือแม้จะให้เป็นเด็กรับใช้ก็ยอมแต่ทว่ามีทหารเรือบางนายที่คัดค้านเพราะกลัวว่าโคบี้จะเป็นสายลับของโจรสลัดที่แฝงตัวเข้ามาโดยจะขอตรวจประวัติอย่างละเอียดก่อนแต่ริปเปอร์ที่เห็นถึงความตั้งใจของโคบี้จึงอนุญาตให้โคบี้เข้ากองทัพเรือได้พร้อมกับเตือนว่าเป็นทหารเรือนั้นมันเสี่ยงตายและไม่ง่ายเลยและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือที่มีนามว่าโคบี้โคบี้รีบไปที่ท่าเรือเพื่อขอบคุณลูฟี่แต่จู่ๆริปเปอร์พร้อมกับชาวเมืองก็โผล่มาข้างหลังเขาก็สั่งให้พวกทหารเรือทำความเคารพลูฟี่เพื่อเป็นการอำลาและขอบคุณพร้อมกับพูดว่ามีเพื่อนดีจริงๆนะทำเอาโคบี้นั้นถึงกับสะดุ้งแต่การทำความเคารพต่อโจรสลัดนั้นถือว่าผิดกฎกองทัพริปเปอร์จึงสั่งลงโทษทหารเรือทุกนายด้วยการให้อดอาหารหนึ่งอาทิตย์และทุกคนก็ตอบรับด้วยความเต็มใจต่อมาริปเปอร์ได้นำตัวนักโทษมอร์แกนไปส่งให้พลเรือโทกราฟแต่ทว่ามอร์แกนนั้นหลบหนีไปได้และในที่สุดกราฟก็ได้เห็นแววของโคบี้เด็กรับใช้บนเรือจึงรับตัวเขาไปอยู่ในสังกัดที่ศูนย์บัญชาการใหญ่และริปเปอร์ก็ได้ไปบอกเรื่องนี้กับลิกะหลัง time skip ริปเปอร์ปรากฏตัวอีกครั้งโดยที่แกก็ยังเป็นทหารเรืออยู่และได้แสดงความดีใจต่อข่าวการกลับมาของกลุ่มหมวกฟาง